มันบ้างทำได้เลย
เรื่องอะไรครับ ไปไปจำนำรถที่ไหนไงครับ แล้วส่งมอบรถที่ไหนครับ
ปลอม อะไรวะ
มาปิดข่าวให้
หาเจ้าของให้เหรอ
พี่นั่งป้านั่งรอเลยเดี๋ยวร้อยไปพี่พี่จอนเรียกสื่อไปหน่อยพี่ จอน
อันนี้อ๋อป้า
นี่นี่ ครีมแตก นี่อันนี้มีหลายเส้น หลายขนาดหลายขนาด ข้างล่างมีแต่จี้อยู่ นี่มีเพชรด้วย
เขาจะให้โอนมาให้ก่อน
เพชรเพชรเอาแบบไป เอาไปใส่มีเพชรด้วย
ป้าสีบัว
คุณป้าสีบัว
เด็กเลย
คือตอนนี้ไม่มีงานแล้วแต่ทีนี้ว่ามัน
หวยหวยเรียงเคสเคสที่เด็กโดนชนหวยเรียงใครก่อน
เด็กก่อนแม่
หวยนี่ไงหวยนี่ไง
เด็ก
ช่วยกันเก็บกันกวาดข้างบนทางด่วน
เอาเลย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ขึ้นจากแจ้งมาหน่อย
ดูดิเนี่ย
อืม
มัน
มันเป็นรุ่นบน
ไปเก็บข่าว
<laughs> ครับเมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งยังไงครับตั้งแต่กี่โมง
ก็ทางศูนย์วิทยุของสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด รับแจ้งว่ามีสิ่งของคล้ายทอง
ครับ
อ่าร่วงหล่นอยู่บน ทางด่วนเขตติดต่อ ขึ้นจากแจ้งวัฒนะมานิดหน่อย ครับผมน่าจะเป็นการทาง แจ้งว่านั้นแล้วก็เลยให้ สายตรวจรถยนต์ขึ้นไปดู
ครับ
ก็พบเป็น
เป็นทอง
อ่าลักษณะคล้ายทองเนี่ยครับไม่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 น่าจะใช่ทองเพราะว่ามองแล้วดูแล้วมันมีป้ายมีอะไรพวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะ
อ่า
ชัดเจนว่าไม่น่าจะใช่อ่า
อาจจะไม่ใช่ทองจริงอะไรเงี้ย
สำหรับคนที่เคยเห็นนะ
ครับ
แต่ ก็ได้ทำการตรวจยึดอ่าตรวจยึดตรวจสอบมาก่อนแล้วก็มามาอ่า
ตรวจสอบ
อ่าพิสูจน์ชัดเจนคือถูหรือว่าถูกับพื้นหรือว่าใช้ความร้อนเผาเนี่ยถ้ามันเป็นทองจริงๆมันก็จะไม่เปลี่ยนสีใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้ก็
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือปลอม
จะเป็นทองแน่นอน
ครับ
หนักหนักประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวประมาณ
เนี่ย ก็น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบสามสิบได้มั้งประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทได้เพราะเส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งนี่ก็เส้นประมาณสองบาทแล้วนะเป็นทองจริงนะฮะ
ที่พบจะเป็นจะเป็นสร้อยคอแล้วก็อะไรบ้างครับ
ก็ เป็นสร้อยคอเป็นแหวนเป็นตุ้มหู ซึ่งบางทีบางทีตุ้มหูเนี่ยมันมัน มันมันมันจะไม่อยู่อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะไม่คู่กับตัวนี้ตุ้มหูมันก็จะเป็นจะเป็นคู่ที่แฝงตามร้านทองต่างๆนะแต่ก็มีตัวนี้มาก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าไม่ใช่
อืม ตอนนี้ก็ยังหาเจ้าของไม่เจอเลยนะครับ
ไม่เจอฮะไม่มีใครยังไม่มีใครมาแจ้งเลย
อย่างนี้เราก็ต้องเก็บเก็บเก็บไว้ก่อนนะ
ครับเก็บไว้ก่อนเพราะว่าถึงมันจะปลอมแต่มันก็มีมูลค่าไง
ใช่ครับ
มันก็พอขายได้ขายให้คนที่ เอ่อเขาชอบสี
ครับ
ไม่ใช่ชอบมูลค่า
อยากอยากให้ประชาสัมพันธ์นะครับว่าเป็นเจ้าของ
ครับ สำหรับ ใครที่เป็นเจ้าของนะครับ วัตถุชิ้นเนี้ยที่ร่วงบนทางด่วนแจ้งวัฒนะเมื่อเมื่อคืนวันที่เจ็ดนะฮะ ทาง สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดของเรานะครับก็ยังจะเก็บไว้ตรงนี้แหละจนกว่า จะไม่มีใครมาติดต่อก็ จะสงสัยจะต้องทิ้ง นะครับ นะครับใครเป็นเจ้าของก็ ติดต่อมาที่สภ.ปากเกร็ดแล้วกันนะครับเพราะบางบางบางอย่างก็ยังใช้ได้อยู่ยังเอาไปขายเป็นราคาได้อยู่ฮะ โอเคครับ